สวัสดีครับ ผมต้ามหาสารคามนะครับ มาดูรถโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้นะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่อง ดี โฟร์ ดี นะครับ สวยๆนะครับโตโยต้าไฮลักซ์ ตัวนี้เป็นปี ศูนย์เจ็ดนะครับ ปีสูงแล้วนะครับ ห้าสิบ นะครับนี่สีสันนะครับไม่ธรรมดานะครับตัวนี้ นะครับดุดันนะครับ ไม่เกรงใจใครนะครับ ตัวนี้ดูท้ายนะครับ เนี่ย สวยๆนะครับ มีผุเล็กน้อยกับหลังคาตัวนั้นนะครับ สีสันก็โอเคนะครับ ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ครับ นะครับสวยๆนะครับ จากต้าสารคามครับผม ไม่ผิดหวังครับ สีขาวค้าขายครับตัวนี้ใครชอบนะครับ เอาไปขนข้าวขน ช่วงเกี่ยวข้าวนะครับ ใกล้จะถึงแล้วครับเนี่ยสวยๆนะครับ ราคาไม่แพงครับ ตัวนี้เอาไป เท่าไหร่ดี พิเศษ แปดหมื่นเก้าก็ขายได้นะครับนี่แปดหมื่นเก้านี่ขายได้นะครับ ดูข้างในครับ สภาพนะครับ คอนโทรลหน้านะครับ เบาะเบือนะครับ ก็มีขาดคนนั่งขับ ข้างๆไม่มีอะไรครับนี่เบาะหลังสะอาดสะอ้านดีนะครับ สวย ใช้งานได้เลยครับแอร์เย็นนะครับ เกียร์ดีนะครับพวงมาลัยคอนโทรลหน้าดีนะครับ ไปดูเครื่องนะครับ สตาร์ทเครื่องดูนะครับ นะครับ เพิ่งตอนเช้านะครับวันนี้วันเสาร์เนอะครั้งเดียวติดนะครับ เครื่องดีมากนะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ นะครับ นะครับ นี่ครับใครที่ชอบ ใครที่เป็นช่างนะครับ หรือว่าดูรถดูรถได้ก็จะดูรถจะดูนะครับ ว่าเครื่องตัวนี้ดีมากนะครับ โอ้เครื่องใสจริงเลยนะครับนี่ นะครับ เครื่องไม่เคยแกะนะครับ ตัวนี้เครื่องดีมากนะครับ แบตเตอรี่ดีนะครับ สีสันดีนะครับ เดี๋ยวครับ นะครับ ไว้ใจได้ครับวีโก้ครับ เครื่องวีโก้เนี่ย ไม่ไอไม่ควัน นะครับ น้ำ โอ้ดีครับ เครื่องดีมาก เครื่องแห้งดีมากครับ บอกเลยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับต้าสารคามครับ